ให้มัน ให้มันได้มาครบอีกคือวันหนึ่งน่ะซื้อสิบรอบก็ได้นะถ้าค่าคอมมิชชั่นมันเกิด วันหนึ่งเยอะแยะเราก็ซื้อตั้งเยอะตั้งแยะนะ ดวงกมลน่าจะซื้อหลายหลายรอบอยู่นะคะวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยไม่ก็ไม่หลายรอบสองรอบสามรอบสี่รอบประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะทีนี้มันมีค่าแนะนำและมีจับคู่จับคู่จ่ายที่นี่จ่ายแบบ ไม่มี limit ในการจ่ายนะจ่ายแบบ infinity เลย
นี่นี่
นะแล้วก็ค่าบริหารทีม
น้ำไก่
ค่าบริหารทีมก็จะ
นั่งผี
ถ้าเป็นเครือข่ายต่างที่อื่นที่เคยทำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ น้องเอาขนมไก่
มันคล้ายๆกับ matching
เอา
นะคล้ายๆกับ matching
แล้วก็ดู
แต่ที่นี่จ่ายปั๊วปะเลยมาหนึ่งคนจ่ายปั๊วปะเลยนะ อ่าเขาเรียกว่าถ้า ถ้าท่านเป็นบรอนซ์นะคะจ่ายที่สามร้อยเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์นะ
เก้าเพื่อเก้าคนนี้
ถ้าเป็น silver นะจ่ายสี่เปอร์เซ็นต์เป็น gold จ่ายห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทำยังไงคะที่เราจะได้เป็นเป็นบรอนซ์นะคะก็เราต้องนะมีทีมงานใต้องค์กรเนี่ยสองร้อยคนคนที่สองร้อยหนึ่งขึ้นไปนะเราเขาก็จ่ายที่เราเราที่
เมื่อไปฉันจะไปตากันมา
สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นะ
ไป
เนี่ยอย่างดวงกมลวันหนึ่งเนี่ยอ่าก็ได้เยอะนะคะ
เมื่อไปฉันจะไปตากันมา
ศูนย์จุด ศูนย์จุดสี่แปดเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้มาสองหน้านะมาสองหน้าหน้าหนึ่งเนี่ยมันก็ยังไม่หมดเอ๊ะทำไมมันมาเยอะจัง
เออ เนี่ย ตาไปอย่างนี้
นะ ศูนย์จุดสองเก้าก็เยอะอะค่ะ นะคะอันนี้คือแมทชิ่งเนี่ยอันนี้คือบริหารทีมนะคะ
ตา
แล้วก็อีกอันนึงก็คือนะ all sale ทั่วโลกนะ
อยู่นู่นกัน ตู้กัน
all sale ทั่วโลกมีมีสองแบบนะคะแบบที่หนึ่งก็คือใช้เงินลงทุน
ตาตู้กันกัน คือเมื่อกี้ไม่ต้อง
สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ไม่ไป มันรู้กัน
อันนี้จะจ่ายอ่าจะจ่ายอยู่ที่สามร้อยหกสิบวัน
มันคน
นะคือยอดขายทั่วโลกนะคะ
สัญญาค่ะแล้วมันไปแล้ว
ไอไอเมื่อกี้บริหารทีมนะเฉพาะเราลงไปนะจากตัวเราลงไปในทีมนะคะไม่ใช่
แล้ว แล้ว แต่เป็นตั้งได้ปวด
all sale ทั่วโลกนะอันเมื่อกี้
ไอ้เนี่ยไปตั้งไปเที่ยง
นะคะอ่า all sale
แรกมา
เขาเรียกว่าโบนัสกลุ่มนะคะแต่ว่า
แต่ว่าแฟนตัวก็ไปแล้ว
all sale ทั่วโลกเนี่ย คือ ลงทุนสามหกเจ็ดห้าศูนย์นะถ้ายังไม่มีทีมงานสักคนอันนี้เราก็ได้
ที่ไปฮ่องกง
สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั่วโลกนะคะ อ่าอันนี้จ่ายอยู่สามร้อยหกสิบวันนะคะทีนี้เราอยากได้อีกนะเราอยากได้อีก
ตำรวจไปเชื่อกันข้าหรือโม่กันมากัน
อ่า สามเปอร์เซ็นต์แบบอ่าชั่วลูกชั่วหลานนะคะก็เราก็ต้องเป็นโกเอ้ยเราต้องเป็น diamond นะเราเป็น
เชื่อเชื่อ มันจะเชื่อ เป็นตุ้ย
diamond เราต้องทำคุณสมบัติยังไงคะ
เราแล่ไป
ก็เราอ่าเราเราแนะนำโกคือคนทีมที่เราแนะนำอะค่ะเป็นตำแหน่งโกนะกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะตำแหน่งโกเนี่ย สี่คนนะสี่คนเราก็ เราก็จะได้เป็น all sale ยอดขายทั่วโลกนะอันนี้นะเดี๋ยวดวงกมลจะจะไอ้นี่ให้ดูนะคะในรหัสดวงกมลนะแชร์หน้าจอให้ดูนิดนึงนะคะ อันนี้คือดวงกมลคำตานะคะ
Enggak,
อ่ะอาจารย์พนิดาเห็นเห็นไหมคะอาจารย์พนิดาคะ
oh, oh, โอเค
เห็นค่ะ
ดีค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ดวงกมลก็เป็น silver แล้วค่ะ
สาว
ได้ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเหรียญนะวันนี้
<laughs>
ก็ยินดีด้วย
เอาถอนถอนแล้วนะเนี่ยหนึ่งรอบแล้วเนี่ยถอนแล้วเนี่ย
สองเนาะ
ถอนอ่ะอันนี้มันมันมาใหม่อีกนะคะเรามาดูสินค้านะคะ สินค้าเราเราไปช็อป เราไปช็อปได้เลยวันวันวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราอยากช็อปนะหรือเราไม่อยากช็อปนะ เราก็เหลือไว้นะเราก็เหลือไว้นะคะเราไม่จำเป็นคือ flagship mall เนี่ยนะคะอันนี้เอาใช้เงินใช้เงินนะไปซื้อก็เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเรามีเจมมอเราก็นะเอามือไปแตะตรงเนี้ยค่ะ นะคะ อันนี้คือห้างนะเขาเรียกห้างเหมือนที่ คุณเพนสิริพูดเมื่อตะกี้นะมีหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ มันมันรู้สึกมันโอ้ มันมีความสุขค่ะกับบริษัทไฮเวิร์นช็อปเนี่ยค่ะนะคะทีนี้เราก็มาดูว่า
ค่ะ เอาอีกสักสามนาทีเนาะคุณเบน ค่ะ
เนี่ยค่ะ ดูรายอ่ารายรายได้แบบเนี้ย จากอ่า ศูนย์จุดสี่แปด เนี่ยมันมันยาวเหยียดเลยนะหน้าหนึ่งยังไม่พอมันเราต้องมากดหน้าสองอีกเนี่ยค่ะอันนี้คือเขาเขาเรียกว่า all sale หรือว่าโบนัสกลุ่มนะคะอันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์พนิดานะคะก็วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำบริษัทไฮเวิร์ช็อปแล้วก็ถ้าท่านศึกษาและเรียนรู้นะคะท่านก็จะรวยนะเหมือนผู้นำต้นแบบทุกๆท่านขอให้ทุกท่านมีรายได้วันละล้านกันทุกคนนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์พนิดาคืนไมค์ค่ะ
โอ้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณดวงกมลคำตานะคะวันนี้นะคะท่านก็ได้มาเป็นอาจารย์สอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของระบบท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญมากนะคะว่าเงินมันไหลยังไงโอ้วันนี้ รู้สึกว่าท่านก็รับรายได้ไปเยอะนะคะแล้วก็สอนทีมงานเนี่ยวันนี้จนกระทั่งไม่ได้ทานข้าวข้าวเที่ยงก็เป็นข้าวบ่ายนะคะบ่ายสองบ่ายสามก็ยังไม่ได้ทานอีกอ้าววันนี้ก็ถือว่านะคะพวกเราเข้ามาโชคดีนะคะที่ได้มา รับฟังเกี่ยวกับเรื่องของแผนรายได้อัจฉริยะเงินไหล ซึ่งท่านอาจารย์ดวงกมลคำตานี้นะคะท่านก็ได้ ทำจริงๆนะคะทำอย่างเต็มที่เต็มเวลาเลยนะคะแล้วท่านก็สามารถที่จะสอนระบบต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฮเวิร์นช็อปของเรานี่นี่คือสิ่งสำคัญวันนี้นะคะท่านใดที่เข้ามาท่านจะโชคดีมากๆนะคะที่ท่านได้มาเจอคนที่ทำงานจริงนะคะและก็สร้างรายได้จริงๆท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะถือว่าท่านเป็นบุคคลตัวอย่างอีกท่านหนึ่งนะคะที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะคะเราจะต้องตามคนที่สำเร็จนะคะเราถึงจะสำเร็จไปได้ไปพร้อมๆกันนะคะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ สำหรับในช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะเราก็จะได้พบกับ Big Get ของเรานะคะแนวคิดสู่ความสำเร็จและแรงบันดาลใจนะคะวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากวิทยากรอันทรงเกียรติของเรานะคะ ท่านเป็นนักธุรกิจปัจจุบันนี้นะคะท่านเป็นอาจารย์สอนที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเอกชนจังหวัดขอนแก่นนะคะท่านจบระดับปริญญาโทนะคะแล้วท่านก็เป็น อ่าแล้วท่านก็จบ มาด้านสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ค่ะและท่านก็จบการศึกษาระดับปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะคะสาขาวิชาการบริหารการศึกษานะคะ วันนี้นะคะท่านมีความเข้าใจในไฮ และรักไฮที่ไม่เหมือนธุรกิจในโลกขอต้อนรับท่านว่าที่ร้อยตรีดอกเตอร์โกวิทแสนพงศ์เรียนเชิญค่ะ
แม้นเราได้ทุกอย่างดังที่คิด ชั่วชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน ได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร ขอตั้งใจทำให้ดีเท่านั้นพอ เรียนท่านอาจารย์ วนิดา เอ็ม ซี นะครับก็แล้วก็เรียนท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์นะครับแล้วก็ผู้นำที่อยู่ในห้องนี้ทุกๆท่านครับ ผมโกวิทแสนพงศ์ครับ วันนี้ได้รับเชิญมาเป็นวิทยากรนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังทำงาน ประจำอยู่นะครับเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยนะครับก็สอน นักศึกษาวิศวะนะครับ แต่ด้วยในในฐานะที่เราเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับเรามีหน้าที่หลักๆก็คือบริการวิชาการให้กับชุมชน แล้วเราก็ได้ไปเห็นความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับชุมชนต่างๆว่าการเป็นอยู่เขาเป็นยังไงครับแล้วก็พยายามที่จะหาทางช่วยเขาทำยังไงให้เขามีรายได้ทำยังไงให้เขาอยู่ดีกินดีนะครับก็พยายามทำหลายๆอย่างครับก็ไปเจอนู่นเจอนี่นะครับไป เจอธุรกิจหลายๆอย่างก็พยายามที่จะ ทำให้มันเกิดแล้วก็จะช่วยชาวบ้านให้ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าอย่างว่านะครับธุรกิจเครือข่ายหรือว่าธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่ถูกกับชาวบ้านจริงๆเพราะเขาเห็นมา หลายๆอย่างที่มันไม่ประสบความสำเร็จ นะครับฉะนั้นในการทำงานเกี่ยวกับธุรกิจเนี้ยน่ะชาวบ้านเขาจะกลัว แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับ ที่จะทำให้เขา ไม่กลัวและจะทำยังไงให้เขาชื่นชอบกับเรานะครับนั่นหมายความว่าเราต้องทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ ทำให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดและมันสร้างรายได้ให้กับเขาเพื่อที่จะดูแลครอบครัว นั่นนะครับหลังจากที่ผมไปหลายๆมาที่ก็มาเจอไฮนะครับ ดูแล้วเนี่ยไฮมีข้อดีอยู่ห้าข้อ หรือที่เขาเรียกว่า ห้า ดีนะครับ ดีที่หนึ่งก็คือบริษัทดีนะครับจะเห็นว่าบริษัทไฮเนี่ย ไฮเวิร์คช็อปเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าท่านประธานเองนะครับเวลาท่านมาพบ สมาชิกท่านจะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอารมณ์ดีตลอดนะครับอันนี้คือที่ที่เราเวลาเราประชุมเราจะเห็นท่านประธาน แล้วก็บริษัทนี้ก็ยังมี partner ซึ่งเป็นชาวต่างชาติทั้งเก่งระบบการตลาดทั้งเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วเก่งโปรแกรมนะครับอันนี้แสดงว่าบริษัทครบเครื่องทุกอย่างเลยนะครับอันนี้คือดีของบริษัท อันที่สองคือสินค้าดีครับ สินค้าอย่างที่ท่านอาจารย์ดวงกมลได้ได้ได้กล่าวเบื้องต้นเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีหลากหลายมากเลยนะครับโดยเฉพาะสเปรย์สเปรย์กัญชงนะครับขายดิบขายดีนะสมาชิกสั่งกันจนขาดตลาดนะครับผมก็เพิ่งเห็นแหละว่าวันนี้มีมีสินค้าเข้ามาช่วงเมื่อกี้ในอาทิตย์หนึ่งนะครับไม่มีนะครับก็เพิ่งเข้ามาก็ถือว่าเป็นโชคดีของหลายๆท่านนะครับอย่าช้านะครับสินค้าสเปรย์กัญชงนะครับไม่ไม่งั้นหมดนะครับก็ต้องรีบๆหน่อยนะครับอันที่สองสินค้าที่ผมว่าผมชอบก็คือเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่เข้าถึงชาวบ้านได้จริงๆนะครับผมไปดูแล้วผมอยากอยากแลกมากเลยนะครับแต่แต่ตอนนี้ยังเกมยังไม่พอ อ่าคืออะไรรู้ไหมครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว น้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้มยำกุ้งเย็นตาโฟเนี่ยผมเห็นแล้วผมอยากกดมากนะครับแต่เจมไม่พอไม่เป็นไรครับเนี่ยเป็นสินค้าที่หลากหลายนะครับเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นสินค้าสุขภาพเป็นหลักเอ่อคือคือหลากหลายนะครับให้สมาชิกเราสามารถที่จะเลือกได้ นะครับถ้าสมาชิกท่านใดลองเข้าไปช็อปดูนะครับเจลมอลของเรามีสินค้าที่หลากหลายมากนะครับอันนี้คือดีที่สองของบริษัทเรานะครับไอดีที่สามคือระบบดี ระบบดีคือไงครับเราจะเห็นว่าเวลาเราเข้าไปเนี่ยระบบทุกอย่างมัน success หมดแล้ว ระบบทุกอย่างมันพร้อมที่จะให้เราได้เรียนรู้ทั้งหมดเลย และการซื้อการขายการแลกสินค้าก็ไม่ยาก นะครับเมื่อเราซื้อ Hyper Point เข้าไปเราก็ไปแลก gem พอแลก gem เราก็ไปแลกสินค้าเห็นไหมครับมันเป็นระบบมันเป็น concept ของมันแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยระบบบริษัททำให้ดีไว้ทุกอย่าง นะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะคือมันมัน มัน success แล้วอ่ะคือมันมันเยี่ยมแล้วอ่ะนะครับฉะนั้นเราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยเรามีหน้าที่เข้ามาเรียนรู้ครับมีหน้าที่เข้าไปศึกษา เข้ามาในห้องประชุมนะครับก็จะมีหลายๆท่านก็จะมาพูดเกี่ยวกับระบบให้เราได้ทราบนะครับถ้าท่านเข้ามาเห็นระบบแล้วท่านจะว้าวและท่านจะชอบมัน นะครับเพราะมันตอบโจทย์เราทุกอย่างเตรียมไว้พร้อมให้เราทุกอย่างเลยเรามีหน้าที่เข้ามาศึกษาแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือดีอันที่สาม ดีอันที่สี่นะครับบอกเลยว่าอันนี้สุดยอดคือแผนการตลาดดี แผนการตลาดดียังไงครับมันมันไม่มีบริษัทไหนๆอ่ะที่ที่แผนการตลาดโอเคละค่าแนะนำก็มีเหมือนทั่วๆไป นะครับแค่แนะนำชั้นลูกนะครับแล้วก็ค่าเอ่อ เขาเรียกว่าค่าจับคู่นะครับแรกๆไม่เท่าไหร่แต่ผมชอบในชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่เป็นต้นไม้ต้นต้นไปหมายความว่ายังไงครับหมายความว่า มัน infinity อ่ะที่ผมชอบคือ infinity ครับ infinity คืออะไร infinity คือถ้าถ้าทางด้านวิศวะคือเขาบอกว่ามันไม่มีสิ้นสุด นะครับมันไปเรื่อยๆจนไม่มีสิ้นสุดเมื่อตราบใดที่บริษัทยังอยู่ เราก็สามารถที่จะรับรายได้จากการ matching ของการ การ matching ของสมาชิกนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวางแผนดีๆถ้าเราคิดดีๆวิเคราะห์ดีๆ เวลาเราสมัครสมาชิกเราพยายามดู ดูว่าข้างไหนเราจะใส่ข้างไหนรายได้มันจะเกิดยังไงฉะนั้นเราต้องสปอนเซอร์ทีมงานของเราดีๆนะครับไม่งั้นเวลาท่านวางแล้ววางไม่ถูก รายได้ไม่เกิดนะครับผมเคยลองแล้วคือวางไปฝั่งเนี้ยรายได้ไม่เกิดเพราะอะไรมันยังไม่มีการ matching นะครับฉะนั้นท่านต้องดูดีๆเพราะอะไรเพราะระบบแผนการตลาดเนี่ยพอเรา คีสมาชิกเข้าไปปั๊บแล้วมีการซื้อสินค้าแลกเกมรายได้มันเกิดทันทีเลยเพราะระบบเขาทำไว้ดีแล้ว นะครับและแผนการตลาดรายได้ก็ถือว่าสุดยอดเลยพอเราแนะนำเข้ามาปุ๊บรายได้เห็นทันที นะครับแต่มันต้องมีการศึกษามันต้องมีการคิดดีๆก่อนในการสปอนเซอร์คนไม่งั้นเราจะสมัครเข้ามาแบบฟรีๆนะครับอันนี้ สิ่งที่ผมชอบมากคือคำว่า Infinity นะครับส่วนค่าแนะนำชั้นหนึ่งชั้นสองอันนี้มันเป็นโบนัสสำหรับเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่จะทำให้เรา Passive Income ก็คือ จับคู่ในชั้นที่สี่เป็นต้นไปที่เขาเรียกว่า Infinity นะครับส่วน ดี ที่ห้าอันนี้บอกเลยว่าทุกท่านปฏิเสธไม่ได้ก็คือรายได้ดี รายได้ดีโดยเฉพาะรายได้ที่เกิดขึ้นเป็นเหรียญนะครับเหรียญ ยู เอส นะครับ เหรียญ ยู เอส ก็คือสามสิบกว่าบาทนะถ้าเราได้มาเหรียญหนึ่งเราได้สามสิบกว่าบาทแล้ววันหนึ่งท่านได้ประมาณสิบ ยี่สิบเหรียญนะวันละสอง สามร้อยวันละสี่ร้อยวันละหกร้อยเนี่ยอันเนี้ยเป็นรายได้ที่แบบถ้าเราคิดเป็นวันโอเคละวันละห้าร้อย หกร้อยมันจะไม่เยอะแต่อย่าลืมว่าถ้าเราคิดเป็นเดือน นะครับถ้าเราคิดเป็นเดือนรายได้มันจะเยอะมากนะครับอย่างเช่นวันละหกร้อย หก ห้า หก หก สามสิบแปดเดือนละหมื่นกว่าบาทครับแต่ผมว่าถ้าเราเกิดแล้วหมายความว่าถ้าเรามีสมาชิกเข้ามาแล้วหลั่งไหลกันเข้ามาเนี่ยรายได้มันเกิดทุกวันทุกวันไม่ใช่แค่ทุกวันน่ะเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเนี่ยมันไหลกันเข้ามาแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะมันคือ real time real time หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่ามันเป็นไปตามเวลาที่มีการสมัครเข้ามา ฉะนั้นทุกคู่ทุกครั้งที่มีการสมัครเข้ามารายได้เกิดทันทีครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่ารายได้มันมีความสุขเหมือนที่ท่านอาจารย์ดวงกมลท่านมาพูดอ่ะท่านบอกว่ารายได้ท่านเกิดแล้วนะท่านตรงนี้ตรงนี้นั่นคือความสุขของคนที่มีรายได้ฉะนั้นเราจะรอใดเราจะรอไปใหญ่ครับเพราะอะไรเพราะมันครบ ห้า ดี มันไม่ได้แค่ หนึ่ง ดี ไม่ได้แค่ สอง ดี ถ้า สาม ดี ถือว่าสุดยอดแล้วครับแต่บริษัท Hyper Shop ห้า ดี นะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับฉะนั้นถ้าเราจะชวนคนมานะครับเราจะทำยังไงล่ะจะให้เขามาเพราะอะไรเพราะอย่าลืมว่า ในการทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เองทำธุรกิจเครือข่ายเองนะครับ มันสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งที่ทลาย ความเชื่อของคนเนี่ยอะไรเป็นที่ยากที่สุด นะครับถ้าเราทลายความเชื่อของคนไม่ได้ทลายสิ่งที่เขากลัวในเรื่อง เอ็ม แอล เอ็ม เครือข่ายไม่ได้ เขาชวนเขายังไงเขาก็ไม่มาครับ เราเราทลายตัวนี้ให้มันได้ นะครับถ้าเราทลายตัวนี้ได้นะคนเขาจะมาแบบบอกเลยว่าเอ่อแบบจนเราสมาชิกเราขี่ไม่ทัน รายได้เราไม่รู้ว่าจะเกิดเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะมันติดอยู่ที่ความเชื่อ นะครับเพราะมันติดอยู่ที่ความเชื่อถ้าเราทลายตรงนี้ได้นะครับโดยการไปบอกให้เขารู้นะครับ พอบอกให้เขารู้แล้วเขาจะเชื่อไม่เชื่อมันเรื่องของเขาแต่อันที่สองคือเราต้องทำให้เขาดูครับ เพราะผมเคยพูดหลายๆที่ผมบอกว่าคนมีสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งก็หัวไวใจเร็วครับพวกเรานี่แหละนะครับพอพอรู้ว่ามันมีรายได้ก็ตัดสินใจทำเลยเพราะรายได้เกิดอยู่แล้วนะครับประเภทที่สองก็คือเราดูท่าทีครับเอารวยไปก่อนเดี๋ยวจะตามไปให้มีรายได้ก่อนนะมีรายได้ยังมาชวนนี่นี่คำถามจะเกิดตามมาเพราะอะไรเพราะเขารอดูได้ท่าที ส่วนประเภทที่สามเนี่ยประเภทเนี้ยหัวหมอครับคือเขาจะเก่งเขาเจอมาเยอะนะครับธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยเขาเจอมาเยอะมากเลยถ้าเราไปชวนเขาเขาจะชวนเราไปมากกว่านะครับแล้วคนที่สี่ก็คือคนไม่สนใจอะไรเลยอันนี้เราต้องปล่อยไป ฉะนั้นเนี่ยมันมีคนหลายประเภทอ่ะเรามีหน้าที่ไปบอกให้เขาส่วนเขาจะเชื่อไม่เชื่อนั้นอันนั้นแล้วแต่เขาแต่เราไปบอกให้เขารู้นะครับแล้วก็ทำให้เขาดู พอทำให้เขาดูแล้วเนี่ยพาให้เขาไปเห็นถ้าเขาไม่เชื่อ นะครับเราทำให้แล้วถ้าเขายังไม่เชื่อก็พาเขาไปเห็นครับ พาเขาไปเห็นแล้วฝึกให้เขาเป็นได้ พาเขาใช้ระบบพาเขาสั่งสินค้าพาเขาคีย์ข้อมูลพาเขาไปสปอนเซอร์พาเขาไปปิดการขายนะครับฝึกให้เขาเป็นนะครับพาให้เขาเห็นแล้วก็ฝึกให้เขาเป็นและสุดท้ายก็ดูแลให้เขาประสบความสำเร็จนะครับฉะนั้นมันถ้าเราทำกระบวนการเหล่านี้ได้เราก็จะมีคนที่จะมาอยู่ร่วมงานเราหลากหลายครับ เพราะว่าอะไรเพราะการทำงานณปัจจุบันเนี่ย มันต้องทำงานเป็นทีม เหมือน วันนั้นที่ผมเข้าประชุมท่านประธานบอกว่า แต่ก่อนธุรกิจก็คือปลา ปลาปลาปลาใหญ่กินปลาน้อยนะครับพอมาช่วงหลังๆมาเนี่ยก็ปลาเร็วกินปลาช้าถ้าใครช้าไม่ ไม่ทันเทคโนโลยีก็ไปไม่ได้แต่ทุกวันนี้ปลาที่มาเป็นฝูงจะชนะทุกปลา ฉะนั้นในการทำงานเป็นทีมเนี่ย มันจะทำให้เราสำเร็จเพราะว่าอะไรเพราะการทำงานเป็นทีมของมันคืออะไรครับการการการทำงานเป็นทีมของของความหมายของมันก็คือเมื่อทุกคนร่วมมือกันแล้วความสำเร็จก็จะยิ่งมากขึ้นนั่นหมายความว่าถ้าเราทำงานเป็นทีมความสำเร็จเราจะมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นขึ้นไป นะครับเพราะอะไรเพราะเราจะต้องช่วยกัน อย่างภาษาอังกฤษที่เขาบอกว่า we never have we never left someone behind แปลภาษาไทยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะไม่ทิ้งกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จับมือเดินไปด้วยกัน นะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้สำเร็จ ไปด้วยกันและสุดท้ายเราก็จะไปพบกับความสำเร็จด้วยกันและมีความสุขไปด้วยกันก็ขออนุญาตขึ้นไมค์ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์พนิดาครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะวันนี้นะคะ ท่านว่าที่ร้อยตรีด็อกเตอร์นะคะของเราก็คือท่านด็อกเตอร์โกวิทแสนพงศ์นะคะวันนี้นะคะท่านได้มาให้แนวคิดที่นับว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นหลักนะคะเป็นหลักสำคัญเลยเป้าหมายนะคะชัดเจนนะคะก็ถือว่าวันนี้นะคะท่านใดที่เข้าอยู่มาอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้นะคะท่านก็จะได้รับความรู้และแนวคิดที่ดีๆมีประโยชน์นะคะอย่างมากมายและนะคะ ในวันนี้ก็ถือว่า ในแต่ละท่านที่เข้ามานะคะวันนี้ท่านมีความตั้งใจจริงมีความมุ่งมั่นนะคะที่อยากจะสำเร็จนะคะถ้าท่านอยากสำเร็จท่านก็จะต้องลงมือทำนะคะกะยิราเกกะยิราเถนังจะทำสิ่งไรควรทำจริงนะคะนี่คือหลักธรรมที่สำคัญที่เราสามารถที่จะถือปฏิบัติได้นะคะสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ธุรกิจไฮเวิร์คช็อปของเรานะคะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ เป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้นะคะที่สามารถที่จะทำให้ธุรกิจของเรามีความยิ่งใหญ่ในเรื่องของแผนรายได้อัจฉริยะเงินไหลนะคะที่สามารถสร้างรายได้ให้ท่านอย่างมหาศาลเลยค่ะโดยที่มีจุดขายนะคะที่ชัดเจนมากๆนะคะในการนำเสนอธุรกิจของเรานี้เราฟังแล้วเราก็คิดอยากจะทำนะคะเพราะฉะนั้นระบบของเรานี้นะคะสิ่งที่โดดเด่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องระบบของเกมมอนนะคะเพื่อที่จะไป ทำให้เหนือคู่แข่งขันตัวตัวนี้นะคะที่เหนือชั้นเครือข่ายทั่วไปเพราะเรามีเกม มาแลกสินค้าได้ในขณะที่นะคะ อีคอมเมิร์ซนะคะแพลตฟอร์มอื่นๆต้องไปซื้อแต่ของเรานี่นะคะก็ออกไปแลกได้นะคะนี่คือความยิ่งใหญ่ของธุรกิจไฮเวิร์คช็อปของเรา ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้ามาเรียนรู้นะคะเมื่อท่านเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้เชิญสมาชิกใหม่เข้ามาและแนะนำคนสี่คนแล้วก็บอกต่อคนสี่คนนั้นนะคะให้เข้ามาในห้องเรียนรู้ของเราที่ทางบริษัทจัดให้ไว้หลายห้องเรียนด้วยกันนะคะเมื่อเรียนรู้แล้วก็ต้องทำความเข้าใจในสิ่งที่ท่านเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของระบบต่างๆนะคะเมื่อท่านเข้ามาเรียนรู้แล้วท่านชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนไปทันทีเช่นกันนะคะในช่วงสุดท้ายนี้นะคะก็ถึงเวลาที่จะปิดการประชุมแล้วนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์นะคะท่านอาจารย์สริยาโภคินศิรกุลท่านอาจารย์นงรัตน์โมปลอดท่านอาจารย์บานชื่นวงยิ้มใหญ่ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะคะผู้นำและสมาชิกที่เข้ามาเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอขอให้ทุกท่านนะคะจงสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีนะคะเป็นค่ำคืนที่หอมหวานนะคะก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบพระคุณค่ะ